เห็นใครเอาเครื่องน้ำลาว
เออ
เราตำเข่าลองใครว่าเราบ่ฮู้ตำใครตำสะอดเข่าอ่ะ
<laughs> เราตำข้าวแม่นบ่
เลย
อืมข้าวสะมาเลยติ
เจอกันมองทับตำเขา
เจอกันม่วงตำเข้า
เลย
อืมเนาะ คือสิถนัดเด้อเนาะตำเข้านี่เนาะเจ้าเนาะ
ว่าเลยถนัดถนัดแต่
เออ
คอยบอถนัดคกแบบหันคอยตับมันเมิดสักเขาเอ้ย
บ่
เออ <laughs>
อืม อ่ะน้องชัย อ่า
ใจ
อ่าเอาครับส่วนนี้ไปก่อน ก็คือส่วนนี้ก็ให้ทางน้องเพิ่นไว้ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเงินทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นท่านเดียวกันกับบอจิตเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
ขอบใจ
ขอบใจเด้อว่าซั่น
ใจเด้อ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละถ้าว่ามีโอกาสได้จะได้เข้ามา หา
เลย
มาพี่น้องมา ตัดภาพมาเปิดภาพมาบัดนี้อยู่ที่เฮือนน้องไซเด้อพี่น้องเด้อเนาะเห็นในคลิปของ อ่าทีมงานอ้ายๆแต่ว่าคลิปของบ่เตียงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเฮือนน้องไซว่าซั่น มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดมาถึงเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าทาง เอฟ ซี ของน้องไซเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันกับบ่าวคำคือเก่าพี่น้องเนาะอยู่ที่เฮือน น้องไซเพิ่นไปทางใดเลย ไปทางใดเลย
น้องน้องสายตำ
ไม่ยังอะนะ
แม่นเออน้องพัดก็ได้
เอ้าอยู่เทิงพุ่นบ่น่ะ อ่าเธอสบายดีเด้อ
สวัสดี
น้องเพิ่นพาขึ้นมาทางเทิง
ฮะ อยู่อยู่ลมมันลมบ่
เออ แม่น
อืม
น้องกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซั่น
ยัง
ยังข้าวเช้าอันใด
ยังบ่อยากกิน
ยังบ่อยากกิน
กินว่าจ้ะ
เฮ้ยยับยับมานั่งทางนี้อีกเออมันมันบังเด้ เออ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  น้องชัยเนาะเห็นแต่ในคลิปป๊าดโธ่ เออเห็นในคลิปเพิ่นคือว่า
เพิ่นซึ่ง
อ่าคือใหญ่แท้ว่าซั่น มันเบิ่งเบิ่งตัวจริงนะ <laughs> อย่างน้อยอายุจักปีก่อนนี่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี
โดย
เออเว้าเก่งเนี่ยพี่น้องเลยเนาะน้องเพิ่น
แม่น ตัวจริงงามเลยพี่น้องเอ้ยงามกว่าในคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
โดย
คิดว่าตัวเองงามอยู่บ่
บอ
อ้ายว่างามเลย
ข่อยฮู้จะเว้าตัวจริงขี้ลายกว่าในคลิปข่อยฮู้น
อ่
บ่บ่
ะ
า
บ่อ้ายเว้าอีหลี
บ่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 
ตัวจริงงามกว่าในคลิป
บ่บ่ข่อยบ่เชื่อ
เออ บ่เชื่อ
อ่ะยังได้เชื่อซะ
แม่
อ๋อ
<laughs>
เนาะพี่น้องเนาะ
นี่แหละพี่น้องเนาะอยู่กันจักคนนี่
อืมว่าหยอกว่าหัวทางน้องเพิ่นเนาะถ้าผิดพลาดประการใด
ประมาณเจ็ดคนเจ็ดคน
เฮ้อ
ขอโทษขออภัย
แน่
หึ
พี่น้องเนาะ
มีป้าค่อยน้อง
เห็นน้องเพิ่นเว้าเก่งก็เลยหยอกน้องเพิ่น
แม่พ่อ
โอ้อยู่นำป้า
พ่อเฒ่า แม่เฒ่า
อืม
อืมอยู่อยู่เฮือนหลังนี่นะพี่น้องเนาะเจ็ดแปดคนพุ่นป๊าดโธ่
เจ็ดคน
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 เฮ้ยบ่ฮอดดอกแปดคน
อืม บ่ฮอดแปดเนาะ
เลย
นี่นับแล้วบ่ผู้นี่
นับ
เจ็ดทั้งผู้นี้บ่
เอ้า
บ่ยังบ่ได้
อ่า นี่มันนับ
แล้วก็มันนักมาก่อน
เออ แม่นเนาะอ่า
ก็นับ เจ็ดผู้นี้แหละ
น่ะกลับไปกลับมาอยู่เนาะ
โอ้ย
จักจังใด
ผมชมเลย
พี่น้องเอ้ย
เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
กินเสร็จแกะเอามานี่
น้องเพิ่นก็ ตาหักแพงแฮงพี่น้องเนาะเว้าเป็นเว้าม่วน
แม่น
พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้บ่ได้เว้าม่วนส่ำใดเจ็บคอ
มื้อนี้น่ะเจ็บคอ
เอา
เลย
โอ้ยว่าสิเอาขน
เป็นน้ำเป็น ปีต้นแบบอันต่อไผ่เมื่อวานนี่บ่จักซะยังเจ็บคอ
นี่
ว่าสิเอาอัน
<laughs> ตกกอไผ่
แม่น ว่าสิเอาขนมมาให้กินอยู่โอ้ยเจ็บคอแล้วย้านบ่ได้หายแล้วบัดเทื่อใดฮะ
โอ้ ยพูดนี่บ่อยากเว้าแล้ว
เอ้ ย <laughs> เออ
เนาะ
คือยังเรียนอยู่บ่น้องไชตอนนี้ก็ปัจจุบันนี่
เฮียน
เรียนอยู่ห้องใด
ปสี่
ปสี่
บ่สี่
โดย
อื
พี่น้องเนาะ
ม
น้องไทย
เรียนอยู่ห้องปสี่เนาะไกลบ่โรงเรียน
อายุสิบเอ็ดปี เรียนในห้องปสี่
บ่ บ่ได้กล้าอยู่พุทธ
บานาลา
อืม ย่างไปได้เนาะ
บานาลา เลยย่าง
ยาง
อืม
เบิ่งเข้าโรงเรียนนั่นนะน้องเนาะ
โดยเข้า
อืม
เลย
เบิ่งสิขึ้นไปนั่งเทิงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่งนั่ง
ขึ้น
น้องถ้าน้องไชเอิ้นขึ้นก็บ่เอิ้นจักเทื่อ
เออ
ไปขึ้น
เออไปขึ้น โอ้
มา
ขึ้นเรือนก่อน
เอ
ขึ้นมาขึ้นมาไว้สิ
้ยเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ยน้อง
น้องชัย ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าขึ้นฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นก็โอ้เถอะ
มีหยังกินข้าวมื้อนี้น้องไซ
กินปลากระบอก
ปลากระป๋อง ทางไอ้เตียงมันมาให้บ่
มัน
กินมักมี่
ลูกมี
มักมี่
อืม
มักมี่
หมักมี่
เลย
เลยเลย
อืม
แกงมักมี่
แกงมักมี่
เลย
จังได๋แกงมักมี่บัดนี้ <laughs> พี่น้องเนาะ แกงมักมี่เป็นจังได๋บัดนี้
ไอ้เป็นอันเป็นไง
ฉันก็จะกินเถอะ
บ่บ่บ่เอ้ย
อยากอยากเบิ่ง
อยากเบิ่งซื่อพี่น้องเนาะขอโทษนะ
<laughs>
พี่น้องขออนุญาตเด้อเด้อ
โอ้อันนี้ก็
นี่อาหาร
หลานบ่
น้อง
น้อง
เลย
โอ
แกงมักมี่เนาะ
้
เออ
อ่าๆเอ้ยพูดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดยเหรอ
เอามีอาหารกิน
มีอาหารกินครับ
เลยเลย เอาไว้ได้เอาไว้
เออเนาะ
เลยเลยเลยเนาะ
นี่แหละอาหาร
อาหารแกงมักมี่พี่น้องเอ้ย
หลักๆ แต่ว่าไปโรงเรียนนี่ไปโรงเรียนนี่อัน
บ่เคยเห็นเนาะ
อ่าเที่ยวมากินข้าวอยู่เฮือนพี่บ่
แกงหมากขนุนพี่น้องเอ้ย
กินกินมือหนึ่งแล้วก็ เขาเขาเมื่อเขาเมื่อตอนพักตอนเขาเลิกแล้วเมื่ออยู่นี่ ตอนแรกก็มาอีก
อืม
อืมตอนแรกมากินข้าวอยู่นี่
เลย
ตอนเที่ยงเด้
ตอนเที่ยงกิน
ก็ตอนเที่ยงกินข้าวอยู่
ตอนเที่ยง
เออ <laughs>
นี่ เฮ้ยตอนแรกอยู่เมื่อ
<laughs> น้องกันดงๆดื่มๆเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ ตอนแรกนี่มา
เออ
อ่าเนาะ
มื้อนี้ว่าแม่เพิ่นบ่แม่เนาะ บ่น้องใส่แม่บ่พุ่นนี่
บ่แม่
แม่ตู้บ่แม่เฒ่าส
แม่เท่า แม่เท่า
สบายดีแม่เฒ่า
แม่ตู้นั่นแหละ
โดย เออ
<laughs>
เนาะ
แม่นล่ะพี่น้องเนาะ
เออ
เห็นแต่ในคลิปว่าซั่นก็เลยพาทาง เอฟ ซี เพิ่นมาเยี่ยมมายามตัวจริงจริงๆเพิ่น
ใส่ เอฟ ซี
ฮะเอฟ
หืม
ใส่เอฟซี
ซีนี่นี่อยู่นี่เลยนี่เออเพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่เด้นี่น่ะ
เออ
แม่น
เออเพิ่นเบิ่งน้องชัยอยู่ว่าซั่น อ่าเพราะว่าทาง
อันน่ะเออ
เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำมา ตั้งแต่เมื่อวานนี่นะเมื่อวานนี่ไกลไปไกลมาบ่จักเฮือนเจ้าวานเจ้าก็พอเอิ้นเอาแหน่ เห็นเข้มทาง
เลยเชิญมันยัง
เออก็ฮู้รถหวย
<laughs>
เออ
เออคือว่ายางตีนสบาย
เอิญก็
เอ
เออ
นี่ไฟ
อ
ทางรถกระบะ
เมื่อวานเมื่อวานนี่ไป
เออได้
โอ้ยหยอกน้องเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปสู่
ไปเบิดมื้อเมื่อวานนี่เนาะไปหาหน่อไม้จักโมงเมื่อวานมาน่ะ
มาประมาณหนึ่งโมงสองโมง
หนึ่งโมงสองโมง
มาประมาณสิบสองโมงเข้าไปแต่สิบเอ็ดโมงเนี่ย
อ๋อ
อื
เลย
ม
มาประมาณหนึ่งโมง
เออใครคือเห็นพายเตียงไปบ่
เลย
<laughs> ได้แกงให้เตียงกินอยู่บ่
บอกใครว่าได้แก้
เออเนาะ
อืม
น้องม่อนแก
เจ้าแกงเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นอยู่
แซ่บบ่
โอ้โห
<laughs> แกงเป็นอยู่แต่ว่าอันบ่ฮู้เนาะว่าแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ
บ่รู้รสชาติ
<laughs>
อ่ะพี่น้องเนาะมาหยอกน้องเพิ่น
เออ
น้องเพิ่นกลัว
คักน่ะเนาะ อ่าน้องชัยอันลูกลูกกกบ่เป็นลูกกก
เออ
โดย
เป็นลูกกบ
อืม แม่แล้วนี่มีอันลูกกี่คนจ้ะ
แม่เราได้สามคนเชื่อแล้ว
ได้สามคน
อ่ะ
อืม
แม่หาเสียแล้ว
อืม
อ่า
เสียแล้ว
แม่น้องเสียแล้วบ่
อยู่อยู่นำป้า
เชื่อแล้ว
อยู่นำบ้านแม่ตู้เนาะ
เออ
โดย
อืม
พ่อเลยจ้ะ
แล้วพอเอาเมียใหม่
พ่อเมียใหม่
พ่อแม่ใหม่
เอาเมียใหม่แล้วก็ได้ลูกพอดี
ผู้นี้เมียเมียใหม่น่ะมาอยู่นำกันเฮือนนี่บ่
กันนี่
โดย
อืม
อื
เอาคือ
ม
อืม
นั่นแหละพี่น้องเนาะ มื้อหยุดมื้อบ่ได้ไปโรงหำโรงเรียนเจ้าเฮ็ดเวียกหยังก็ช่วยครอบครัว
บางมือก็ไปหากินบางมือก็บ่ได้ไปหาบางมือก็ตำข้าว
เอ่อบางมื้อก็ตำข้าวบางมื้อก็ไปหากิน
โดย
หาแนวอยู่แนวกินช่วยนี่แหละเนาะ
โดย
ไกลบ่ไป
ไกล
หมานอยู่บ่
บ่มานมาน
บ่หมานจ้ะ โอ้ยเนาะบ่หยอกเก่งเลยน้องชายนี่ก็ได้
เนาะ
ไผอันที่ว่ามาอ่าพ่อแรกๆเลย
เปาลี
ทางไอรีเพิ่น
บ่ดี
โดย
เอ
อืม
อเจ้า
เปาลีน้องบ่เตียง
โอ้ เจ้าไป เฮ็ดได้คือว่าพ่อพ่อพ่อกับเพิ่น
เราไปแจกเครื่องอยู่ในบ้านนี่เด้
เออ
เราคอยเห็นคอยเอาเครื่องน้ำลาว
เออ
เราตำข้าวลองคอยว่าเราบ่ฮู้ตำคอยตำสะอดข้าวอ่ะ
<laughs> เราตำเข่าแม่นบ่
เลย
อืมเข่าสะมาเลยติ
เจอกันมองทับตำข้าว
เจอกันหม่องตำข้าว
เลย
อืมเนาะ คือสิถนัดเด้อเนาะตำข้าวนี่เนาะเจ้าเนาะ
ว่าเลยถนัดถนัดแต่
เออ
คอยบ่ถนัดคกแบบหันคอยตับมันหมดสักเขาเอ้ย
บ่
เออ <laughs>
อืม
อ่ะโอเคไหมเนาะตั้งแต่
สวัสดีเจ้ฮอเลย
อ่าเธอ <laughs>
น้องมอนบ่ จังหวัดสปาไป
น้อง น้องมอน
สามอน
โอ้สามอน
โดยโดยโดยเข้ากับหยัง
เก่งมาก คือคือหม้อเพียมาป่ะ
อืมแกงมีเนาะเห็น
อ๋อสวรรค์บ่
ใส่เพิ่นบอกว่าแกงในมี
โดย
สาวสาวไม่ห่างวัน
อยู่พุ่นไปเขาจะไปส่ง สบายบ่
ได้มา รับใหญ่เพิ่นเด้
บ้านอันไหนอัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านบ้านเดียวกันบ่
อยู่ดีมีแฮงอยู่ตู้เอ้ย
สวรรค์บ่
แม่น
โดยบ้านเดียวครับ
อืม
น้องพี่น้องเนาะเราก็ได้มา
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้แม่นไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้ถือเงินไปโรงเรียนนี่มื้อมื้อละจักพันมื้อละจักเงิน
บางมือกับพันหนึ่งบางมือกับสองพันบางมือกับบอกเป้บางมือกับสามพัน
บางมื้อก็เงินบ่มี
โดย
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยพุ่น <laughs> เออเนาะบางบางมื้อก็บ่มีเลย
โดย
อ่าแบบว่าเขาเจ้าขายกระต้มขนมอยู่นอกโรงเรียนสิบ่
โดย
เอออยู่อยู่แถวนี้น่ะยัง อ่ามีอยู่เนาะพี่น้องเนาะแบบว่า
นี่
อ่าบ่อนที่ว่าเขาเจ้าขายข้าวต้มขนม พันหนึ่งสองพันสินะ
โดยสามพันสี่พันห้าพัน
อ่า อ่าอยู่ในบ้านเฮานี่โอ้ย คือว่านะพี่น้องเนาะหลักห้าหกสิบขึ้นไป
ว้าย
<laughs>
ห้าหกสิบเลยมือหนึ่งไปโรงเรียน
เออ
บ่มีเงิน
<laughs>
รวยเลยไป
เออ มันแพงอยู่พุ่นมันแพงแน่น้องเอ้ยอยู่พุ่นน่ะ
ยักบ่มีเงิน
อยู่พี่ยังว่าเออถือว่าดีดีเนาะอันแม่เนาะ ถือว่ายังดีอยู่ได้ล่ะของอยู่ของกินเพิ่นยังบ่บ่แพงปานใด อ่าถือว่ายังโชคดีอยู่ ม่วนอยู่บ่ไปโรงเรียน
ม่วน
ม่วนอยู่
ม่วน
เป้าหมายนี่สิเรียนไปอ่าฮอดฮอดขั้นตอนใดฮอดมหยัง
โอ้โหอยากเรียนฮอตมเจ็ด
โอ
ยัน้บ่มีเงินก็ว่าได้เรียน
เขียนว่ามเจ็ดนี่ต้องได้ย้ายโรงเรียนไปบ่
เลย
ต้องได้ย้ายเนาะ
เลย
ไปเรียนอยู่ไสบัด
เรียนอยู่บ้านดอก
บ้านดง
เลย
ไกลบ่ อ๋อเฮ็ดได้ไดบัดนี้รถมีรถอยู่บ่
อ๋อ
เออ เอามีแต่ว่าค่อยเป็น
มีแต่รถพ่อเลยจักพอ
อ
ใครืก็ฮู้อยู่ครับ
ม ขับเป็นอยู่บ่
เป็น
อืม บ่ย้านบ่
บ่
เออเนาะ คืนพวกเจ้าได้ไปไปเฮ็ดเวียกหยังเกาะ
เฮ็ดเวียกเก็บกู้
ปัจจุบัน หึ
เก็บกู้
เก็บกู้
เลย เก็บกู้ระเบิด
โอ้โธ่ เก็บกู้ระเบิด
เลย
เออเนาะ อย่าเพิ่นเฮ็ดเวียกนำหัวนำสวนซิดอก นี่แหละเนาะมื้อมื้ออันก่อนนี่มีไผในเข้ามาหา
เป็นคนไล่
หลายคนอยู่จื้ออยู่บ่เพิ่นเข้ามาหาเรื่อย
บ่จื้อ
บ่จื้อซะ
เลย
อือฮึ อ่าอันนี้ก็สิเข้ามาเทื่อเดียวแล้วอันนี้ก็เนาะ อ่าทางน้องเพิ่นเข้ามาเรื่อยก็บ่จื้อ <laughs>
มาเรื่อยจื้อมาทีเดียวไผสิจื้อ
มาเรื่อยจื้อบ่ เหมือนตื่นจะคือติ่งนวลๆอยู่ฮะ อ่า
เออ
ตื่นแล้ว ชื่อหยังชื่อหยังอันน้องน้อยนี่
ยังบ่ได้จังซื้อ
ยังบ่ทันตั้งชื่อได้ได้จักกันมื้อแล้ว จักเดือนแล้ว
สาวหามือ
สหามื้อ
เลย
เออนี่พี่น้องเนาะผู้ชายหรือว่าผู้หญิง
ยิง
ผู้หญิงได้น้องสาวอีกแล้ว น้องชาย
เห็นบ่
เออไผ เออ เนาะ แพงเลยเนาะ
เลย
<laughs> เออเธอพี่น้องเนาะสมาชิกเพิ่นนี่ก็ได้อ่าสมาชิกใหม่ บรรยากาศอยู่ทางนี้ถือว่า เย็นพี่น้องเนาะ อ่าจากที่ว่าเราขึ้นมา ได้สองมื้อแล้วก็อากาศ อ่าอยากต่างกับบ้านเราแน่
ปวดหนาว
แต่นี่มันมันใกล้ภูเนาะใกล้ภูใกล้
จ้ะ
หยังแหละใกล้ป่า เมื่อวานนี่น่ะฝนคือเห็นฝนตก <laughs> เมื่อวานนี่จ้ะ แถวนี้อ่าเฮ็ดเฮ็ดนาบ่
บ่เฮ็ดให้
เฮ็ดไร่ ข้าวไร่
เฮ็ดให้แล้วหมดกินเอาเลิกดินบ่มีบ่อนจะขาย
เออมัน บ่มีดินดอนเนาะ เป็นจั่งใด <laughs>
เฮ็ดแต่ชวนมันต้นเฮ็ดชวนมันต้นขายมันต้นแล้วซื้อข้าวปุ้น
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสวนมันต้น
เออ
เอ่อหลายอยู่บ่เฮ็ดหลายอยู่บ่
โดย บ่ได้ลาย
อืม เฮ็ดพอได้อันอ่าพอแก้ไขเนาะ
โดย
อืม มันต้นนี่ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นว่าจั่งใด
ปอง
ฮะ
ปอง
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 ห่วยเว้าบ่เป็นนะบ่คำก็ได้ <laughs> อืมแต่ว่าข้าวเด้
พวก อืม
โดย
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 จ้า
เออเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออเนาะอันนี้ก็เป็นอ่า อ่า ภาษาอยากคล้ายๆคือกันกับทางทางลุ่มคือกันพี่น้องเนาะ อ่าบางคำก็ฮู้บางคำก็บ่ฮู้
นี่กันเอา
อ่าบางคำก็ได้อยู่
น้องให้แล้ว
<laughs> ให้แล้วเฮ็ดได้บ่นี่ อืม
บิดตั้ง
เฮ็ดจังใดเด้น้องไชบัดทีนี้ สิได้เนาะมื้อหยุดมื้อพักผ่อนบ่ได้ไปโรงเรียน เอาน้องเอา อ่าซอย
แม่
ป้าซอยลุงซอยแม่ แม่ได้ไปทางใด
ไปหาพืช
หาพื้น
เลยกับพ่อ
อืมไปหาพื้นก็พอเมื่อมื้อนี้เราบ่ได้ไปเก็บกู้บ่มื้อนี้
บ่เราพัก
พักหยุดก่อนติ
เลย
อืม เดี๋ยวสิเอาของต้นให้เราก่อนพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นเงินทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นให้ อ่าทางบ่คำช่วยเหลือเบื้องต้นผู้ที่ว่าเพิ่น น่าสงสารเป็นตาเพงเป็นตาเพงคือแบบนี้โอ้ยเอาให้ก่อน <laughs> มีแต่ตั้งมุกตั้งใจเด้อน้องเด้อตั้งมุกตั้งใจเฮียน
เลย เลย
อืม สิเฮ็ดกินหยังตอนเที่ยง
โอ้โห
ยังบ่ทันฮู้ซ้ำ
เลย
กินละหานบ่มี
อืม
แกงบ่มี
แกงบักมี่คือเก่า เฮาเอามีมีหยังในใส่กระดูกหมูสิบ่
บ่มี
บ่
เออ
บ่มีหยังใส่
<laughs> หมูหยังใส่
บ่
เออ
มีแต่แกง
มีแต่แกงบักมี่แล้วก็ส่วนส่วนผสมเพิ่นเด้มีผักหยังมีผักหยัง
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
โดย
พอพอได้อันน่ะเมื่อแกงอยู่บ้านนี่ อ่าสูตรน้องไส้ว่าซั่น
เป็นว่า
เกลือปลาแดกเป็กนัวผักอีเลิศ
โดย
ใช้เป็นหนู
ผงนัวเกลือปลาแดก
เออ <laughs> อ่ะน้องไส้
โดย
อ่า
ใจ
อ่าเอาครับส่วนนี้ไปก่อน
โดย
ก็คือส่วนนี้ก็ให้ทางน้องเพิ่นไว้ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเงินทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นทานเดียวกันกับบอจิตเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
โดยขอบใจ
ขอบใจเด้อว่าซั่น
ใจเด้อ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละถ้าว่ามีโอกาสได้จะได้เข้ามา หา
โดย
อยากให้มาหาอยู่บ่
อยาก
อยากให้มาหาอยู่เนาะ
โดย
อืม โดนๆพุ่นแหละเพราะว่ามันก็ ระยะทางมาก็ถือว่าไกลพอสมควรอยู่พี่น้องเนาะ
โดย
อ่าขึ้นมานี่ก็ได้ โอเคอยู่ดีมีแฮงเอาสบายดี
สวัสดี
อ่าสบายดีเด้อ ไปพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสิมีอันทางอ่า อ่าขึ้นมาอีกคนนึงพี่น้องเลยเนาะ อืม เย็นเนาะตู้เนาะ อากาศหนาว
ได้เลยหนาว
อืม อ่ะโอเคพี่น้องจังเลยกะ
ฮะโอ้
นี่คือสวรรค์เพิ่นน่ะ
ฮะ ให้ขึ้นสวรรค์นะ
นี่เดี๋ยวเนาะ
อันนี้บ่
ไม่ใช่ โอ้นี่คือสะพร
ขึ้นสะพร
พร
อ่า
เออสะสะสะพรเพิ่นเป็นจังไดสะพร หือ
เป็นยังไง <laughs> เฮ้ยบ่จิตดิ โอเคพี่น้องจังไดก็ อ่า คือสิได้จบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยสบายดี